น้ำจิ้มแจ่วข้นๆเนี่ยทำแบบนี้นะคะ สูตรนี้เนี่ยเป็นสูตรของร้านเจ๊ยุ้ยค่ะทุกคน เรามาดูกันนะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราแช่เนื้อมะขามก่อนค่ะ มะขามที่เราใช้เนี่ยก็เป็นมะขามเปียกทั่วไปตามท้องตลาดนะคะ เราจะแกะเอาแต่เนื้อเลยค่ะ จะไม่เอากากแล้วก็จะไม่เอาเม็ดเลยนะคะ เติมน้ำกระเทียมดองลงไปแช่มะขามค่ะทุกคน เจ๊ยุ้ยจะไม่ได้ใช้น้ำเปล่าในการแช่มะขามนะคะ จะใช้เป็นน้ำกระเทียมดองค่ะ การใช้น้ำกระเทียมดองแช่มะขามเนี่ยจะทำให้เราปรุงรสชาติของน้ำจิ้มได้ง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่าน้ำกระเทียมดองเนี่ยจะมีรสหวานอ่อนๆค่ะทุกคน ตัดกับรสเปรี้ยวของตัวมะขามนะคะ เราจะแช่จนกว่าเนื้อมะขามเนี่ยจะเปื่อยแบบนี้เลยค่ะทุกคน แล้วก็นำไปปั่นให้ละเอียดนะคะ ขั้นตอนการทำน้ำจิ้มเนี่ยเจ๊ยุ้ยทำแบบนี้ค่ะ ก็จะนำเนื้อมะขามที่เราปั่นไว้เนี่ยมาใส่กระทะนะคะ แล้วก็เคี่ยวไฟอ่อนค่ะทุกคน เวลาที่เคี่ยวเนื้อมะขามเนี่ยก็ให้ใส่เป็นน้ำปลาทิพรสลงไปนะคะ คราวนี้เวลาที่เราใส่น้ำปลาลงไปเนี่ยก็คือค่อยๆใส่นะคะ ใครไม่ใช้น้ำปลาทิพรสก็เลือกน้ำปลาที่มีความเข้มข้นที่เป็นหัวน้ำปลาหอมๆนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เราจะเคี่ยวไปแล้วก็ค่อยๆเติมน้ำปลาไปนะคะ ขั้นตอนนี้เนี่ยเราก็จะได้รสเปรี้ยวกับรสเค็มแล้วนะคะทุกคน พอเนื้อมะขามของเราเริ่มเหลวประมาณนึงนะคะ ก็ให้เติมรสหวานลงไปด้วยการใส่น้ำตาลค่ะ จะใส่น้ำตาลปี๊บกับน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็เคี่ยวให้น้ำตาลละลายดีเลยนะคะ พอน้ำตาลเริ่มละลายเนี่ยน้ำมะขามที่เราเคี่ยวไว้ก็จะเริ่มเหลวแบบนี้แหละค่ะทุกคน ขั้นตอนนี้เนี่ยเราก็ปรุงรสชาติได้ตามชอบเลยนะคะ และถ้าหากว่าเราเคี่ยวน้ำจิ้มได้รสชาติได้ที่แล้วนะคะ แต่ว่าตัวน้ำจิ้มเนี่ยข้นเกินไปให้เราเติมน้ำกระเทียมดองลงไปได้นะคะ เวลาเจ๊ยุ้ยทำเนี่ยก็จะเอาเนื้อประมาณนี้พอค่ะทุกคน และสำหรับใครที่อยากได้เนื้อน้ำจิ้มสวยๆนะคะ ก็คือให้ทำแบบนี้นะคะ ให้นำน้ำจิ้มที่เราเคี่ยวไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ มากรองค่ะทุกคน เอาพวกเศษเปลือกมะขาม เศษเม็ด เศษเนื้อออกนะคะ เราก็จะได้เนื้อน้ำจิ้มข้นๆแบบนี้เลยค่ะ ก็ให้เก็บตัวน้ำจิ้มตัวนี้ไว้ผสมนะคะ ทำได้ทั้งน้ำยำแล้วก็น้ำจิ้มเลยค่ะทุกคน เวลาเจ๊ยุ้ยทำน้ำจิ้มเนี่ยจะทำแบบนี้ค่ะ ก็คือจะใส่น้ำซอสที่เคี่ยวไว้นะคะ แล้วก็จะใส่พริกป่น ใส่ข้าวคั่วเล็กน้อยค่ะ เอาแค่กลิ่นนะคะ เพราะว่าน้ำจิ้มของเรามันข้นอยู่แล้วค่ะ ไม่ต้องใส่ข้าวคั่วเยอะก็ได้นะ เสร็จแล้วเนี่ยก็จะใส่เป็นงาขาวคั่วค่ะ แล้วก็ใส่เป็นผักชีซอยลงไปนะคะ น้ำจิ้มของเราก็จะข้นประมาณนี้เลยค่ะทุกคน เวลาจิ้มหมูจิ้มไก่นะคะ น้ำจิ้มมันก็จะไปเกาะอยู่ตามเนื้อสัตว์ที่เราจิ้มลงไปค่ะทุกคน ตามในคลิปเลยนะคะ หรือถ้าใครจะทำยำคอหมูย่าง ทำตับหวานนะคะ ก็สามารถใช้น้ำซอสที่เราเคี่ยวไว้เนี่ย เป็นเครื่องปรุงได้เลยนะคะทุกคน ก็จะทำให้เราปรุงรสชาติออกมาได้ง่ายขึ้นอีกค่ะ ดูตามในคลิปเลยนะคะ และถ้าใครที่อยากให้น้ำจิ้มหรือว่ายำที่เราทำออกมาเนี่ยสีสวยนะคะ ให้เราทำพริกเองค่ะทุกคน พริกที่เจ๊ยุ้ยบอกเนี่ยก็คือพริกขั่วพริกแห้งแบบนี้นะคะ ถ้าใครจะใช้พริกป่นสำเร็จรูปนะคะ พยายามเลือกพริกที่มีสีไม่ดำนะคะ น้ำจิ้มแล้วก็ยำของเราจะได้ไม่ดำตามสีพริกค่ะทุกคน ส่วนของเจ๊ยุ้ยเนี่ยก็จะใช้พริกหน้าตาประมาณนี้นะคะ ก็จะคั่วเองแล้วก็บดเองค่ะ ก็จะใหม่แล้วก็หอมสีสวยด้วยค่ะทุกคน ลองทำดูนะ